เวลาขัดเนี่ยเราจะต้องเตรียมหินขัดนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้มีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์ร้อยใช่ป่ะ ขัดเบอร์ร้อยเนาะ แล้วก็มาเบอร์ ร้อยแปดสิบป่ะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบนะครับที่เรามีอ่ะที่เราที่เรามีในในที่เราที่เรามีตอนนี้
แปด
ร้อยแปดสิบ นะครับแล้วเสร็จแล้วก็จะ เราก็จะมาที่สองร้อยสี่สิบใช่ป่ะ สองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกคือสามร้อยยี่สิบ นะครับก็เวลาเวลาเราขัดนะครับอันนี้ลุงลุงอ่าอธิบายคร่าวๆนะครับ อ่าถ้าเราลงเบอร์ร้อยนะครับรอยเส้นรอยเส้นที่ที่เราขัดมันจะประมาณนี้ ที่เหล็กนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้คือ เบอร์ร้อยนะครับ เบอร์ร้อยแต่ทีนี้พอเราขัดเบอร์ร้อยเต็มหน้าแล้วเรียบแล้วเราดูว่าเรียบแล้วเบอร์ร้อยลงเรียบแล้วเรามาลงเบอร์อาจจะร้อยแปดสิบหรือรับมาสองร้อยสี่สิบก็ได้แต่ถ้าจะให้ จะให้มันมันค่อยๆเก็บไปนี่คือไล่ไปตามนี้แต่ว่าของเราไม่มีเบอร์หินขนาดนั้นเนาะ เราก็มาเป็นร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ ขัดขัดขัดครั้งที่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับ ถ้ามาที่ร้อยแปดสิบนะครับทีนี้ไอ้เส้นเนี้ยมันจะต่ำลงนะครับเพราะว่า เพราะว่าละความความหยาบของหิน มันน้อยลงใช่ป่ะ ที่ความคมของหินอ่ะมันน้อยลงหินไม่ต้องยาวก็ได้ครับ